มาเก็บตะคอ มาเก็บหมากค้อเอาถุงปุ๋ยมาใส่เลย เมืองเด้อต้นบักค้อ พูนอยู่ด้านหลังพูนะหน่วยบักค้ออะมาเก็บบักค้อค่ะ รอใบไม้ไปบังไว้
อย่า
นี่นี่นี่โอ้โห โอ้โหมึงแนวไม่เคยเห็นบักค้อ
ตื่นเต้น
หมากค้อเอาไปใส่น้ำปลาน้ำตาลพริกป่น ไปนะอ้าว
ระวังหนานะพี่วิว
เกือบโดน
ทับเบิกอะ
อ๋อ
เนี่ย
แต่จริงๆเขาเรียกว่าต้นมั่งโบ๊ะ
บักโคเพบบ้านนอกไทยลมเอิ้นบักโคเพบ
หมากโคกเพบ
อืมนี่
อะไรตา วิว รถมา เอาขึ้น สอยหมากค้อ
นี่ไงแม่แม่ค้าตัดผมจริง
ตะคอ นะคะปลายนา
เฮ้ยเฮ้ยมันได้ไง
ผู้บ่าวคนนั้น กำลังเก็บหมากค้ออยู่ มาค้อดกดก อยู่ปลายนาบ้านเรา สอยลงมาเด้อ
โอ้ยพี่วิวเหยียบเหยียบของตาทำไม
โอ้ ป๊าบปุ๊บล่วงแล้ว
เหยียบของตาทำไมของตา
วิว สวัสดีครับ
ใช่น้ำไม่เยอะแต่ตรงนั้นอะเยอะ
ดูชีโต๊ดวิ่งหนีอะไรอ่ะ บอกบอกข้อ มาค้ออยู่ ปลายนา ต้นบอกใหญ่เลย มีหมดแดงน้ำวะสั่นหมดแดงหมดตะน้อย ค่อยๆเดินไป อุ้ย กิ้งกือ กิ้งกือยักษ์ วานกากเขาไว้ หน่วยบอกคอถึงพอบ่น้อ นี่ข้าวสวยๆ สวยไหมคะทุกคน วานเขาวานหน้า เดินเลาะ ตาม ขั้นแดนไป ว่าแม่นขั้นแดนอหย่าง ยางเลาะนะ อู้อู้ตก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  อุ้ยไปตามหมดหลายเนาะ มาตามแววมาเลยทุกคน ไปหาเก็บบอกข้อ ต้นตะข้อ อยู่ปลายนา แม่นั่นต้นอีบุกบ่แม่ ต้นอีบุก นี่คือต้นอีบุกนะคะนี่นี่เห็นว่าต้นอีบุก ไประวังมดเด้อ ต้นตะข้อ มีหลายบ่ล่ะ อันนี้ต้นอย่างแม่บอนหรือทุน โอ้ต้นบอนหรือว่าต้นนางหวานนะคะทุกคน
เผือก
อ๋อเผือก
บอลเบิ้ลยัง
โอ้ ต้นเผือก
พ่อลูกอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ใช่ลูกอะไรก็ไม่รู้สีแดงๆ
อันนี้โยปลูกไว้บ่ อ๋อ
ไข่หอย
โอ้อันนี้ปลูกเผือกนะคะ ให้หลานปลูกเผือก
มามามาถึงไหม
หลานปลูกเผือกไว้
มีไหมไหม
ใส่ถุง
ร้อนอ่ะ
ไหนดูหน่อยบักคออ่ะ
นี่ดิ
ไหน
ตำ
โอ้
นี่ อย่า
นี่นี่นี่โอ้โห โอ้มึงแนว ไม่เคยเห็นบักคอ
ตื่นเต้น เฮ็ดหัก ปล่อยกินไงเนาะหักหมดนะ
เนี่ย บักคอ อันนี้ต้นบักอึก อยู่ปลายนา มันจะมีหนามเด้อทุกคนเด้อ มีหนามด้วยนี่ ต้นบักอึก อันนี้ยังไม่สุก อันนี้สุกแล้วจะเป็นเหลืองๆ ลูกเหลืองๆ สนุกกันเลยใช่ไหมคะเด็กๆคะ โอ้โห
หนูจะลงน้ำอ่ะ
ได้มาได้มาทุ่งนา
อยากลงน้ำ
เล่นน้ำด้วย หนูจะว่ายน้ำตุ้มตำตุ้มตำบ่ โอ้ อันนี้เป็นคลอง
การกล้วย
คลอง คลองชลประทานนะคะ
ไม่
เป็นคลองหลวง
ไม่ต้นไม่มีแต่มันยังไม่สุดนะ
น้ำขึ้นนะเนี่ย อยู่ปลายนาของเราเองค่ะทุกคน
ต้นตานีเนี่ย ตานีตื่นได้ยัง
ต้อยเอา ต้อยเอา ขึ้นเมื่อไหร่หมดมันหลายเนาะ นั่นแน่ มันต้องใส่พริกเกลือ <coughs>
เออ
ปีนเลยปีนเลยระวังมดนะคะ
จะปีนจริงๆใช่ไหม
ใช่ลูกไปให้กำลังใจลุง ชู่ชู่ อย่างก็แม่ โอ้
เจอไข่หอยด้วย
พกมีดพาขึ้นไป ตัด ต้น ลูกค้อ ค้อมไปช่วยพ่อทีลูก ช่วยพี่คอปพี่คอมเก็บน่ะ
พี่วิวนั่นก็ป่าช้านะน่ะ สีแดง
คุณน่ะเพิ่นแลนเหรียญยุบไปปลายน้ำแม่สู ลูกสาวลูกสาววิ่งไอ้โอ้ยคุณน่ะ <laughs> แลนเหรียญยุบไทยน้ำแม่แม่
สมบัติ
แม่ลูกสาวไผ่น่ะน่ะบ่เคยแลนเหรียญแม่
นี่พี่วิว
อย่าปีนกับพ่อเลย
ได้ก็ขึ้นไปดิ
ได้
ได้
ระวังเยอะจะตกต้นไม้
เออ สิขึ้นก็ขึ้นไปเถอะ
อ่านเข้าพี่ อีกแล้ว ต้าวะ
เออ
ยิงแง่ไปติด หักเลย
นู่นน่ะ
มีก็มีแล้ว
ลูกสาวกับชีโต๊ดวิ่งเล่นกันแล้ว
วัน ยิงมาแล้ว
ก็ได้ตัดยอดให้มันลงต่ำๆเนาะ มะค้อเอาไปใส่น้ำปลาน้ำตาลพริก ป่น
ลำไยเลย
อืม
ล่มแม่ ล่ม
ร่มอะไรคะ
ล่ม
ร่มมะค้อ อันเนี้ยโอ้คนรอคนรอโอ้ย
นะ ของเล่น
เนี่ยญาติพี่น้องกันนะคะ ครับ
ระวัง ตัดเอาลงมาจริงเลย ลงไหมนะ
ฮะ เออ
เห็นแต่กิ้งก็เห็นคน
ทับเผือกวะล่ะ
มาเมื่อหลังอะเห็น
อืม
เฮ้ยลบ ลบเด้อ ลบ
<laughs> เหนียวแท้ จับดีๆเด้อคนต้อยอ่ะ คนฟัน
ลอยล่วงเอง
ได้คนเนี่ย
เจ้าฟ้า
มันต้องใส่เลื่อยมันวะ
ไปบอกแม่ให้อยู่
เอาโบค่าเราติด
ขาดแล้วแต่มันเป็นแง่งฉีกอยู่
เจ้าฟ้า
มันฉีกลงเรื่อยๆแล้ว
อืมแม่ก็ว่างั้นน่ะ
ตัดแล้ว
โอ้ ปัง
ไปเก็บ
เก็บ
สุดยอดแล้ว
เก็บหักเอา
ลูกค้อลูกค้อค่ะ ลูกค้อไปนะอ้าว
ระวังหน่อยนะพี่วิว
เกือบโดน วิ
เฮ้ย
สุดยอด
พอโต๊ะถือกล้องมั่งได้ไหม
นี่ทุกคน
อย่าจะถ่ายรูป
นี่
แม่ขอตรงนี้
กดไปในตัวได้ครับ
เออ
แม่ได้ร่มใหม่อีกแล้วอ่ะ
ร่มเลยครับเห็นยากอะไม่รู้จะเอาไหนก่อนเลยอะมันเยอะไปหมดเลยอะ
นี่ไงนี่ละ
นึกให้เหมือนลำไยอ่ะ
ฮะ
ให้มันกลายเป็นลำไย
เนี่ย สุดยอดเลย
อุ้ย
ไอ้ที่หักว่าเป็นอย่างบ่นี่โย
แม่แม่ระวังระวังข้างบน
โจ๊กเอามา
ทำไมอ่ะ
ไม้ด้วยน่ะ
อุ้ย อุ้ยแล้วใครตัดอ่ะ
มา เหมือนเหมือนพ่อตัดแบบว่าไม่ให้มันมันยอดสูงไง
แล้วก็จะลงอย่างง่าย
เดี๋ยวหูทางอยู่
พอแล้วเจ๊
บอกเลยว่า
พอ
ทางกู
แล้วจะลงยังไงอ่ะ
พอแล้ว รอใบไม้ไปบังไว้ โอ้
ลงโม่ลงโม่
พ่ออย่าพ่ออย่าลงมาด้วยนะ ไอ้กิ่งมันไง
ออกกัน
โหมันกำลังออกออกอันนั้นเลยอะ
ถ้าถ้าถ้ามันหล่นตรงนี้เป็นเรื่องเลย
อ่ะช่วยเก็บเร็ว
เออ
อืม
ลงแล้วดึงออกมา
อู้
ได้แล้ว
หล่นไปเลย
อืม โล่งแล้ว
นี่มันไว้สิ้นโลกเหรอหรือหรือว่ามามาเอาอันนั้นอะมาเอาผลไม้
อืม
เกรด
ไหน
นี่ดอกไม้
โอ้สวยจังเลย
อ้าว
ซอส
โอ้สูงหมดแล้วล่ะ
เอ้า
ขอมาช่วยพ่อเก็บ มาช่วยลุงโยเก็บเร็วๆช่วยกัน เดี๋ยวพ่อลงก่อน
เอาเอาอีกอันไหม เอาอีกอันนึงค่ะ เฮ้ยเดี๋ยว
อ่ะเป็นพัวเลย
มันจะสวย
อืม
สวยอ่ะ
เป็นผู้พัว
พัวใหญ่ๆอื้อหือ อะไรคะ
กูดเบอรี่
ไหนอะ
กูดเบอรี่
ไหนอะ
ขายกันบนเขาค้อบนทับเบิกอะ
อ๋อ
เนี่ย
แต่จริงๆเขาเรียกว่าต้นมังโบะ
บักโคเพบ
อีหยังกะ
บักโคเพบ
บักโคเพชร มันยัง เลาะหนากันแล้วเนี่ย โอ้ อันนี้ต้นบกบกโคเพชร
ท่องเที่ยวคนกรุงเทพเขาเรียกกูดเบอรี่
อืมแต่คนลาวเฮาเอิ้นว่าหยัง
บ้านนอก บ้านนอกไทยลมเอิ้นบักโคเพบ
หมักโคเพชร
อืมนี่
อันนี้มันยังบ่สุกเนาะ
ยัง
เออหน่วยเป็นสีเขียวๆอยากกินหน่วยสุกมันครอบเคยกินอยู่ใช่ไหม
ยังบ่จบ เออ
เนี่ย
ที่เขาขายอยู่บนเขาค้อบน ทับเบิกไง
อืม ตอนนี้สูบน้ำเข้านาอยู่นะคะ นาตรงนี้มันจะแห้งนะคะสูบน้ำเข้านา เนี่ยเดี๋ยวเขาก็สูบน้ำเข้านานะคะ ด้านนี้สูบแล้ว ข้าวเขียวแล้วตรงนี้ก็โดนห้อย หล่อหลด ขิดโยก กำลังเก็บหมากคอให้อยู่ ทุกคนคะ วันนี้นะคะแววก็มาตรงทุ่งนานะคะ เป็นนาที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะเขียวไหมคะทุกคน ตอนนี้ก็ให้หลานทำให้อยู่นะคะ หลานโยนะคะ บริการเต็มที่ เก็บหมักคอให้ค่ะ มาที่นี่มีความสุขค่ะทุกคนโอ้หิวหิวหิว ไป หิวหมักข้อกลับบ้านค่ะทุกคน จากปลายนาของเรานะคะ ปลายนาของเรา ไหนหนูเดินไปทางไหนกันลูกน่ะเดินไปกับพี่คอปก็ได้นั่นน่ะ เอออย่าเข้าไปล้างที่บ้านค่ะ เล่นเล่นหลายเปลี่ยนเบิด นี่ไงค่ะ เอาโยไปก่อน
เดินไปทางนู้นเดินไปทางนู้น
ไงบ่นี่เป็นพวงเลย โอ้โอ้โอ้ยางกระโปะกระเพะได้แบบนี้ สูบน้ำใส่น้า
ตุ๊บไปไปเดือนนึงก็
เออ
ได้ฉีดยาให้เลย
ยังไม่ได้ฉีดหญ้า ย่างฉีดเอาบ่
นะ
อืม
ไปหัก
อ๋อ
เด็ก ฝนมันมาตกแถวบ้านเราเดี๋ยวมันน้ำก็เลยบ่มีในนาเนี่ย
เดินเมื่อกี้มัวแต่ ไอ ดูอันนู้นอันนี้ตกหลุมแม้ว่างานนี้ นี่ มาข้อได้เป็นพวงเลยคุณน่ะ
เราฉีดยาก่อนเนี้ย
หลายเด้คุณ
ตุ้มน้ำเลย
โยพามาต้อยนะ
ฉีดยาก่อน
ย่างเลาะหนาซ้ำนี่กับเมียแล้ว โอ้ย ได้ อะไรเตอร์ วิว
อะไรหรอ
มาลูก
สู้สู้
มามา
ก็บอกว่าอะไรนะ
ฮะ
สู้ๆเหรอ วิวมาแล้วลูกมา อย่าซ้อนไปกับลุงโยลุงโยรอลูก มาเป็นไรลูก ไดโอ้มาเที่ยวทุ่งนาไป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 อย่าไปอาบน้ำ โอ้ยรถมา เอาขึ้น อืมเอา โอ้ไปมาซอยจับ อ่ะแบกกันไป ไหนดูมือ แบมือสิ ไม่ตกหลุมยังไง ตกหลุม อยู่ไม่ลื่นหรอวิว
ไปไปอาบน้ำอาบน้ำไป
ไปเร็วๆแม่จะพาไปเร็ว ตกทุ่งนา
เข้าเลยดิ
ตกลงฟ้าเขา ไหนบัวบัว เปิดน้ำมา เอาแม่จะอาบให้
อย่าเข้ามา
ล้างขา ล้างขาตกทุ่งนา อ่ะยก โอ้โห
บ่ได้นี่บ่ได้นี่ใบออกเลยล่ะ
ไหนหันมาหันมา
หนูไปเหยียบขี้ควายมา
ขี้ควายไม่มีหรอกลูก
มีแต่ขี้ตม
เอาข้างนี้มา อุ้ยน้ำนองไปนู่นแล้วนี่มายืนตรงนี้นี่
โอ๊ย
ไหนหันมาหันมา